สวัสดีทุกคนที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับ ขณะนี้คุณอยู่กับตอนแรกของเราคือฟิล์ม basic เป็น basic เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่จะสอนเกี่ยวกับองค์ประกอบความรู้พื้นฐานทั่วไปนะครับ ไม่ใช่การถ่าย ไม่ใช่การตัดต่อ ไม่ใช่ การแสดงหรือการเขียนบท แต่เป็นองค์ประกอบหลักๆของภาพยนตร์ที่ทำให้คุณไม่งงในการทำงานและการเรียนรู้ในตอนถัดไปที่ลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับไป ภาพยนตร์คืออะไร ภาพยนตร์เนี่ยคือภาพเคลื่อนไหวที่ถูกนำมาใช้ในความหมายของวิดีโอที่เล่าเรื่องราวของตัวละครตัวละครหนึ่งมีความยาวประมาณ 1-2 ชั่วโมง อ่ะ ถ้าเกิดผมถ่ายวิดีโอคนเดินตั้งแต่สุดซอยไปยังปลายซอย คำถามคือมันเป็นภาพยนตร์ไหม ไม่เป็นครับ ทำไมถึงไม่เป็นภาพยนตร์ เพราะภาพยนตร์เนี่ยจะต้องเป็นเรื่องราวที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวละคร มีแง่คิด มีการเรียนรู้ของตัวละครตัวละครหลักของเราเนี่ย ว่าเป็นยังไง ยกตัวอย่างครับ Taken 3ส่วนตัวผมเนี่ย ยังไม่ได้ดูนะฮะ แต่ว่าจากที่ดูพล็อตเรื่องคร่าวๆมาเนี่ย คือคุณพระเอกของเราเนี่ยโดนใส่ร้ายครับ เขาจึงต้องไปเอาคืน ต้องแก้ผิด แก้ต่างให้ตัวเอง ไม่ใช่แก้ผิดนะ ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคนของตัวละครหลัก ซึ่งนี่แหละครับที่เรียกว่าภาพยนตร์ ความยาว 1-2 ชั่วโมงจำเป็นไหมจำเป็น 1-2 ชั่วโมงจำเป็นครับ ถ้าน้อยกว่า 1 ชั่วโมง อาจจะเป็นภาพยนตร์สั้น นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูเรื่องต่อไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา กระบวนการในการทำงานของภาพยนตร์ มี 3 ขั้นครับ ขั้นแรกคือขั้น pre-production หรือ pre-pro หรือ pre pre นี่เป็นรากศัพท์ในภาษาละตินครับ แปลว่าก่อน ก็คงเดาได้แล้วว่าคืออะไร ขั้นถัดไป ขั้น production นั่นเองนะครับ แล้วขั้นที่ 3 คือขั้น post production ขั้นแรกครับทำอะไร ขั้นแรกคือขั้นที่จะเตรียมตัว หานักแสดง หาทีมงาน หาบท หาสปอนเซอร์ ทำ screenplay และ storyboard คร่าวๆ ซึ่ง screenplay กับ storyboard เนี่ยเราจะกล่าวในตอนของเกี่ยวกับเรื่องของบทนั่นเองนะครับ ส่วนขั้น production คือขั้นการถ่ายทำ ทำ storyboard แบบจริงๆ จังๆนะฮะ ขั้นที่แบบละเอียดไม่ใช่ pre production นะฮะ ขั้น pre production จะทำ storyboard แบบคร่าวๆ คือตรงเนี้ยใช้ location อันนี้นักแสดงอย่างนี้แค่นั้นนะฮะ แต่ขั้น production เนี่ยจะทำ storyboard ที่เป็นของจริงละเอียดทุกๆช็อตทุกๆฉาก บทถ่ายทำเนี่ยก็จะเอา storyboard เนี่ยมาค่อยๆแจกแจงออกมากลายเป็นสิ่งที่ใช้ในการถ่ายทำได้ แล้วก็เริ่มการถ่ายทำได้เลย แล้วขั้น post production คืออะไร ขั้น post production คือขั้นการตัดต่อลำดับภาพใส่ CG นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว post production ไม่ใช่ขั้นสุดท้าย เพราะขั้น post production สามารถย้อนไปขั้น production ได้ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดใดๆก็ตามนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปครั้งแรกนะครับ เราไม่ได้เรียนด้านการถ่ายหรือขั้นตัดต่อ เราเรียนองค์ประกอบหลักของภาพยนตร์ในครั้งแรกนะครับ จะได้ง่ายๆ ย่อยง่าย ๆนะครับ สิ่งแรกที่ควรรู้เลยคืออัตราส่วนของภาพ ถ้าอัตราส่วนภาพไม่ดี งานคุณก็ไม่ดีนะครับ ใช้ให้ถูกกับลักษณะ อัตราส่วนภาพแบบแรกคือ 4:3 แบบที่ 2 คือ 16:9 และแบบที่ 3 คือ 19:8 คืออะไร อ่ะ เอาชาร์ตมาให้ดูก่อน งานที่เราทำคืองานภาพยนตร์ครับ เราจะถ่ายที่ 16:9 แล้วค่อยเปลี่ยนออกมาให้เป็น 21.2:9 หรือ 2.35 ต่อ 1 ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะพูดในเรื่องของการตัดต่อนั่นเอง แต่เรามาดูกันดีกว่าว่าความจริงแล้ว 16:9 เนี่ยคืออะไรครับ อย่างที่ได้พูดไปว่า 16:9 เนี่ยมันคืออัตราส่วนของภาพ ซึ่งเป็นอัตราส่วนของภาพของ HD หรือ UHD ขึ้นไป จะมีบางอัตราส่วนที่เป็น SD ที่สามารถทำเป็น 16:9 ได้ ซึ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของ resolution ส่วนอัตราส่วนแบบ 4:3 คืออัตราส่วนของทีวีครับ ซึ่งมันจะเป็นงานประเภทรายการเกมโชว์ซึ่งเราไม่ได้ทำอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าทีวีใหม่คงได้ข่าวกันแล้วว่าเขาถ่ายทอดระบบสัญญาณเป็นแบบ HD ครับแบบ 4:3 ก็คงอาจจะไม่มีใช้กัน เรื่องถัดมาคือเรื่องของ resolution นั่นเอง ความละเอียดของภาพ ถ้าภาพมันมีขนาดเล็ก พิกเซลเนี่ยก็จะเล็กน้อย ไม่ใช่เล็กนะครับ แต่เป็นน้อย เช่น ผมมี resolution อยู่ที่2คูณ2ผมจะมีพิกเซลอยู่ที่ 4 ภาพผมมี 4 พิกเซล การแสดงความละเอียดของสีมันก็จะน้อยถูกไหมฮะ ก็คือเป็นเหตุของการภาพไม่ชัด แต่ถ้าเกิดผมมีขนาดของภาพที่พันกว่าคูณพันกว่า พิกเซลผมก็จะมีเป็นล้าน ความละเอียดของภาพก็จะเยอะขึ้นมา นั่นเองนะครับ แบบแรกเลยคือ LD คือแบบขนาดเล็กนะฮะ คืออัตราส่วนภาพดังที่เห็นอยู่นะครับ ผมก็จะไม่ได้พูดให้ฟังนะครับ มันเป็นไฟล์ขนาดเล็ก ใช้ในสมัยก่อนนั่นเองนะแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีความเล็ก ซึ่งเหมาะในการใช้กับอินเทอร์เน็ตประมาณนั้นนะฮะ แต่ YouTube นี่สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะ มีแต่ HD SD กันนะ ใช่ไหม เรามาดูกันเลยครับแบบ SD SD เนี่ยคืออัตราส่วนภาพ 720คูณ480 เป็นแบบ standard นะฮะขนาดของไฟล์นี่ก็กลางๆ ไม่ค่อยหนักมาก ไม่ค่อยเบา แล้วก็ความชัดเนี่ยก็กลางๆ พอรับได้ พอดูได้ แต่ก็ไม่สะใจเท่าไหร่เนาะสำหรับคอ HD ทั้งหลาย ซึ่งแบบ HD ครับก็คือ 1280 720 นั่นเอง อาจจะมีอัตราส่วนอื่นนะฮะ แต่ว่าผมจะเอาแบบหลักๆ มาให้ดูแล้วกัน ก็จะมีขนาดที่ขนาดใหญ่ขึ้น อาจจะเป็น100 200 แล้วแต่ความชัดก็จะดีขึ้นมา แบบ FHD คือ Full HD นั่นเองนะฮะ Full High Definition อัตราส่วนภาพก็จะใหญ่กว่า HD นั่นเอง หลักๆก็คือ 1920 1080 นั่นเองนะฮะ สังเกตดูดีๆครับ อัตราส่วนภาพของมันคือ 16:9 เพราะฉะนั้นนี่คืออัตราส่วนภาพหลักๆ ที่เราจะใช้ถ่ายทำภาพยนตร์กันนั่นเอง และ สำหรับเจ้าใหญ่ๆอย่างฮอลลีวูดหรืออย่างอื่น เขาคงถ่ายกันแบบ UHD ครับ ก็คือ 2K หรือ 4K ซึ่งกล้องคุณภาพแบบนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ และแพง ไฟล์เนี่ยมันก็ใหญ่ตามด้วย แต่มันจะชัดมากครับ สูงมาก ซึ่งไอ K เนี่ยมันก็คงย่อมาจากพันเนาะ 2,000 4,000 5,000 8,000 10,000 ซึ่ง หลักๆเนี่ยจะมี 2K กับ 4K นะฮะ ก็คงไม่ได้ใช้ก็เก็บเป็นความรู้เอาไว้แล้วกัน ครับ ข้างล่างก็จะเป็นชาร์ตเปรียบเทียบขนาดเฟรมนะฮะ ก็ลองดูคร่าวๆเอานะฮะ จะเห็นว่า 2K เนี่ยใกล้ๆกับ Full HD เลย นะ เอาละครับ สังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่ามันมีตัวอักษรแปลกๆเข้ามา ไม่ใช่ K ครับ แต่เป็นตัว P มันคืออะไร อ่ะ ให้คิดไว้ก่อน เราจะมาดูกันครับ ถัดไป Frame rate ไม่เกี่ยวกับตัว P เมื่อกี้นะครับ แต่ frame rate เนี่ยก็คือ FPS คนที่เคยเป็นคอเกม หรือยังเป็นคอเกมอยู่ก็คงจะรู้นะฮะ FPS เนี่ยยิ่งสูงภาพก็ยิ่งลื่นเนาะ เล่นเกมออนไลน์ก็จะมันเนาะใช่ไหมแต่ ในภาพยนตร์มันคืออะไรเราจะมาดูความหมายชัดๆของมันกันนะฮะ ก็คล้ายๆกันในเกมนั่นแหละ มันก็คือใน1วิเนี่ยวิดีโอเนี่ยมันจะต้องมีเฟรมหลายๆเฟรมวิ่งใช่ไหมฮะ ซึ่งยิ่งมันเยอะภาพมันก็จะลื่นครับ แต่ถ้ามันน้อยภาพมันก็จะกระตุก อันนี้แหละครับคือ FPS หรือ frame rate เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรกันบ้าง นะฮะ ดูภาพคร่าวๆก่อนนะฮะ อย่างแรกเลย ก็คือ ถ่ายภาพยนตร์ เราใช้ FPS อยู่ที่ 24-25 FPS นะฮะ เดี๋ยวจะมาพูดต่อว่าทำไม ส่วน Animation เนี่ยใช้ FPS อยู่ที่ประมาณ 30 และการสร้างภาพ slow motion เนี่ยอยู่ที่ 60 ขึ้นไปนะฮะ แล้วมายืดเป็น 24-25 ผมก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าทำไมต้องเป็น 24-25 แต่ว่ามันเป็นอัตราส่วนภาพที่ผมว่ามันโอเค มันก็ลื่นไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป นะฮะ ซึ่ง อัตราส่วนภาพของ Animation เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น 30 นะฮะ บางที่ก็น้อยกว่า 24 ก็มี บางที่ก็มากกว่า 30 ก็มี ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาต้องการทำยังไงนะฮะ ซึ่งข้อมูลนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ อาจจะเก่าไปบ้าง แต่ก็ สามารถทำให้คุณทำงานได้แน่นอน ทำไมภาพ slow motion ถึงต้อง FPS สูงครับ เพราะภาพพอ FPS สูง พอเรายืด FPS มันก็จะลดลงมา อาจจะเป็นครึ่งหนึ่งเหลือ 24 25 หรืออาจจะยืดได้ 4 เท่า เหลือ 24 25 ก็จะช้า อ้าว แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ FPS ประมาณ 30 ไปยืดล่ะ เพราะถ้าเรายืด 30 ออกเท่าหนึ่ง FPS มันจะเหลือแค่ 15 ครับ ภาพมันก็จะกระตุกไม่ดีนั่นเอง FPS เนี่ยถ้าสูงจะจับการเคลื่อนไหวได้มากกว่า ซึ่งเราจะกล่าวในตอนของกล้องและการถ่ายภาพนั่นเอง ส่วนในการทำฉาก slow motion ก็จะกล่าวในเรื่องของการตัดต่อในตอนถัดไปนั่นเองนะครับ เรื่องถัดไป คือเรื่องที่ผมถามไปเมื่อกี้นี้ I กับ P I อาจจะไม่เคยเห็นแต่ P คืออะไร เมื่อกี้นี้ฮะ 720p 1080p คืออะไร ลองคิดดูครับ คำตอบคือ Progressive Scanning และ Interlaced Scanning อ่ะ ไม่ใช่ Pixel นะครับ มันคืออะไร เราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ Interlaced Scanning คือการสแกนภาพแบบหนึ่งนะฮะ เป็นการสแกนภาพแบบเรียงเลขคี่เลขคู่ ดังภาพซ้ายมือเลยครับ แล้วนำมาเรียงกัน ผลเสียคือภาพมันจะเป็นคลื่น และสามารถเกิดการคลาดเคลื่อนได้ ส่วนใหญ่ใช้ในการเล่นของเครื่องเล่น CD และ DVD ซึ่งมันก็จะมีเขียนเป็น first fill หรือ second fill หรืออาจจะเป็น upper fill หรือ down fill ซึ่งก็สังเกตครับ fill 2 fill นี้จะนับเป็นเลขคู่กับเลขคี่นะครับ อย่างในภาพจะเป็นสีแดงเป็นเลขคู่ และสีฟ้าเป็นเลขคี่ แล้วนำมารวมกันอีกครั้งกลายเป็นภาพ มันก็เลยจะเกิดรอยต่อทำให้เห็นเป็นคลื่นนั่นเอง อย่างภาพนี้ครับ สังเกตว่ามันเป็นคลื่นแล้วมันยังเกิดเป็น คำคลาดเคลื่อนนะฮะครับสังเกตที่ยางนะฮะ เป็นการคลาดเคลื่อน ซึ่ง มันก็จะมีการทำแบบใหม่ออกมา เรียกว่า progressive scanning เป็นการสแกนแบบตามลำดับนั่นแหละฮะ 1 2 3 4 เลย ชั้นภาพมันก็จะละเอียดกว่า ไม่มีคลื่น แต่จะช้ากว่านั่นเองนะฮะ นั่งดูอย่างภาพเลยนะฮะ เป็นการเปรียบเทียบ อันถัดไป ไม่มีแล้วครับ พื้นฐานภาพยนตร์หมดเพียงเท่านี้ครับ เราจะขอให้ทุกคนลองกลับไปทบทวนดูอีกครั้ง ตอนนี้มันก็คงจบไปเท่านี้ ซึ่งพื้นฐานอย่างอื่นนะครับ ก็จะอยู่ในตอนถัดไปที่ผมจะทำจะเป็นตอนของการถ่าย หรือตอนของบท ตัดต่อหรือแสดง เราจะมาดูกัน ขอให้ติดตามและทบทวน ภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าคุณเรียนรู้ด้วยความตั้งใจ และมีความพยายาม ผมจะเข็นคุณจนกระทั่งสามารถทำภาพยนตร์ได้ เข้าใจและดูเป็น แน่นอนครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ